คนเขา donate ให้ผม
รักนะ
อย่างนี้ได้นี่
รัก
รักนะ
รักนะครับ
อย่าให้ผมพูดนะพี่ไปทำกับใครมั่งอะ
รักนะครับ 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 รักนะ
ก็เออผมเห็นประมาณนี้
รักนะรักนะครับ
ดูโซพี่ดูโซเชียลเยอะ
รักนะครับผมรักนะครับรักเป็ดนะครับ
แล้วผม
ที่อนันต์เป็นสปอนเซอร์แอสซีบิว
ไอ้น้องมันอย่าพูดโม้โซ่ดิยี่ผู้ใหญ่ พูดเลยดูมั่งเราจะเล่นตอนขำๆได้นะ
อันนี้อันนี้นี้อันนี้เป็ดมาให้คอมพี่เปาใช่ไหมครับขอบคุณนะครับเป็ดครับ
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับพี่เปาให้เป็ดครับ
นะครับก็ก็ต้องเอาเรื่องญี่ปุ่นไว้
เดี๋ยวขอเคลียร์เรื่องญี่ปุ่นก่อนเอาแบบไวๆเลย
อ่าเรื่องญี่ปุ่นคืออะไรเลยคือไปเออ
ตอนนี้พี่เปารับสารฝั่งเดียวคือมาจากลุงเอกับโซเชียลไม่ได้รับสารจากผม
ถามจริงๆเอเอมันจังไรไหม
จังไร
เออ
จังไรคือก็
อืม
feel ผมคุยคุยลุงเอก็เหมือน feel คุยกับพี่นะ
อ่ะฮะ
บางทีมันเหมือนเหมือนโอเคสไตล์เดียวกัน
เออเออเออ
เหมือนกันอ่ะเอาเรื่องญี่ปุ่นก่อนขอขอแก้ข่าวก่อน
เอาเรื่องญี่ปุ่นเรื่องญี่ปุ่นก่อนเรื่องญี่ปุ่นก่อน
คือคือตอนนี้พี่เปาคิดว่าเฮ้ยไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกันกันหนุ่มกันนิงสองคน
เออ
ไม่ใช่คือผมอะตอนแรกอะนัดนัดคุยกับคุยคุยคุยกับแบบเพื่อนๆว่าจะไปเที่ยวญี่ปุ่นกัน
เออ เออ
แล้วทีเนี้ยเพื่อนๆก็พาแบบแฟนไป
อ่าอ่าเพื่อนเพื่อนพาแฟนไปแล้วไงต่อ
อ่ะแล้วแล้วคนเนี้ยอ่ะแบบพี่ปิมก็แบบอยากถ่ายคลิป
เออ
ใช่ไหมซึ่งเราไปกันหกวันเขาอยากถ่ายสามวัน
อืม แต่งนานไหมเรื่องนี้แต่งนานไหม
ไม่แต่งนี่เรื่องจริง
โอเคโอเค
แล้วผมก็ต้องแบบไปถ่ายคลิปด้วยแล้วแบบภรรยาพี่ปิมอ่ะก็ไม่มีใครดูอยู่ผมก็เลยแบบทักฟ้าไปบอกฟ้าไปญี่ปุ่นไม่ได้ออกค่าใช้จ่ายให้แต่ว่าฝากไปดูแลแบบแฟนพี่ปิมตอนพี่ไม่อยู่หน่อยนี่คือเรื่องอย่างนี้
อ๋อ อ๋อคือ
ไอ้ไกด์สาวคือเป็นไกด์ฝั่งแฟนพี่ปิมพี่เจน
ให้ให้ให้คุณฟ้าเนี่ยมาดูแลแฟนพี่ปิมตอนตอนตอนที่มึงไม่อยู่
ถูกต้อง ตอนเพราะผมต้องไปถ่ายคลิปข้างนอก
อ๋อถ้าไปถ่ายคลิป
ใช่
อ๋อ
สามวันนี่คือ
คือใจจริงเนี่ยไม่อยากให้มาหรอกพูดสิไม่อยากให้เขามาพูดสิ พูด
ไม่ใช่ก็ต้องต้องต้องอยากให้มาเพราะว่าต้องมาดูแล
พูดสิไม่อยากให้เขามา อ่าอ๋ออยากให้เขามาแต่ถ้าเลือกได้อยากจะให้มาไหม
พี่ มันก็ต้องอยากให้มาอยู่แล้วเพราะว่าไม่มีใครดูแลแฟนพี่ปิม
อ่า ถ้าแฟนพี่ปีปกติจะให้มาไหม
เฮ้ยปิมไม่ปกติไงคือเลย
ไม่ใช่ถ้าแฟนพี่ปีปกติไม่มึงฟังก่อนสิถ้าแฟนพี่ปีปกติจะให้มาจะให้น้องฟ้ามาอยู่ไหม
เลยอย่าไปคิดดิพี่ คือแบบสมมุติแบบเฮ้ยคอมเรามีคอมเรามี ซี พียูอ่ะถ้าคอมเราไม่มีซี
ไม่ใช่หรอกไม่ต้องมาสมมติเลยหรอกไม่สมมติว่าทุกอย่างทุกอย่างมันปกติราบรื่นอะไรอย่างเงี้ยคุณคุณกูอยากว่าทุกอย่างมันปกติเรียบราบรื่นอะไรอย่างเงี้ยกูอยากรู้ว่าคุณฟ้าจะมาอยู่ไหมนี่คือคำถาม
พียูมันไม่ต้องคือคือ คือไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่า
อ่าไม่รู้อ่า
น้องจะมาไหม
อืมแต่ถ้ามาก็ดีไหม
เออ ดี มันก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ไงเพราะว่าแบบตอนนั้นมันต้องเกิดเหตุการณ์จริงก่อน
อ่า อ่า
มันถามว่าแบบเฮ้ยพรุ่งนี้กินอะไรดีไม่รู้ก็ยังไม่หิว
อืม เออ เออ
มันต้องรอเหตุการณ์จริงมัน
อ๋อเราเราไม่อยากตัดสินอะไรที่มันแบบว่าเกิดขึ้นไปอะไรประมาณนี้
ถูกต้อง มันเป็นเรื่องสมมุติเออ
เออประมาณนั้น ก็คือก็คือพูดง่ายๆคือวันนั้นน่ะ ก็คือพูดง่ายคือเป็นเรื่องเอ่อเป็นเหตุการณ์บังเอิญ
ก็ตั้งใจตั้งใจเพราะว่า
แต่ตั้งใจอ่าตั้งใจ
ช้อยบังคับละกัน
แล้วไงต่อ
โคนันเข้าสิงแล้วดูว่า
แล้วไงต่อ
ก็มันก็ตามนั้นก็นี่คือที่มาของไกด์สาว
เออเออ ไกด์สาววันในวันนั้น
อ่า
จริงครับไม่จริงไม่จริง
จริงจริงกู confirm ไอ้นี่ดีมึงชื่ออะไร มึงชื่ออะไรเดี๋ยวตั้งเป็นแอดมินเลยให้ยศเลย
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
มีมาอ่ะจริงจริงอย่าน่าเสียพี่
ไม่จริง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 
อย่าน่าเสีย ใส่คอสเพลย์ชุดกี่เผานี่ชอบเลยสีแดงๆอ่ะตรุษจีนอ่ะ
อืม
สังเกตสปอนเซอร์ไอแฮปจะขึ้นตอนตรุษจีนเยอะเพราะตรุษจีนจะใส่ชุดตุ้งแช่
ไม่มีไม่มีไม่มีปกติปกติปกติ
ไปดูเอาไปดูเอารู้มือไปดูเอาไปดูเอา คนในรู้มือ
ประมาณนี้เอาไหมจะต้องตัดจบแล้วไอ้เป็ดมันมีงานต่อไม่ใช่หรอ
คนนอกรู้มือคนในรู้กัน แต่เอาเข้าตัวเอง มันไม่ได้โกหกตัวเองแต่ว่ามันแบบมัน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 เราเอาพุ่งตรงเราก็ไม่รู้อะไรเกิดในอนาคตเราแต่เราไม่ได้อยากเร่งเราชิวๆเป่าคมเป่าคมเฮียน้องมาแฮชแท็กมึงอย่ารั่ว มึงเบียว มึงเบียว TikTok มึงไปอ่านพวกคำคมมาสามก๊กแล้วมึงก็บอกบอกคมมึงรั่ว เป่าคมกูพูดตั้งนานบอกกูรั่วเขาพูดหลอนบอกเขาคม
อืม
ก็เดี๋ยวอนาคตก็เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันเนาะ
อนาคตดีกว่าไปเป็นอนาคตดีกว่าเราไม่ลงไม่รีบหรอกเพราะเรื่องมันรู้กันอยู่แล้ว
ใช่ เออ
กูอยู่หัวกระแสปะเนี่ย
ใช่อืมใช่
<laughs> เราเห็นกันอยู่แล้ว
ใช่
เออ
อืม
กูอยู่หัวกระแสปะเนี่ย
ใช่ไหมอืม
ไม่บางทีเราเรายังไม่รู้ว่าเราจะเอาไงไงแบบแบบถามว่าแบบ แบบคือคือบางทีมันมันตอบยากแบบถามว่าเฮ้ยจะจีบฟ้าไหมอะไรเงี้ยแบบถ้าผมบอกไม่จีบเดี๋ยวหาแบบไอ้เหี้ยไม่ชอบอะไรเงี้ยแต่บางทีแบบ
เหมือนตัดตัดบท
เ
ใช่ไหมล่ะเออก็ก็ก็
เกิน
ออ
ถ้าถ้าฟ้ารักใครก็สิทธิ์ของฟ้า
เออ
เอ
อ่ะ
ถ้าถ้าเป็ดรักฟ้าก็สิทธิ์ของเป็ดแค่นั้นเองเออสิทธิ์ของใจไง
อมันมันเป็นเรื่องแบบมันเป็นเรื่องอนาคตแบบไกลๆมันเพิ่งเพิ่งแบบมันเหมือนแบบเราเพิ่งคุย
เออ มันเพิ่งเริ่มต้น
คือจริงๆความรักมันเกิดจากแบบรอบตัวแหละแบบไม่ได้ผมไม่ได้พูดแบบแบบเธอเดี๋ยวเราจีบนะ
อืม
แล้วก็
ก็คือคุณครูเนี่ยคุณครูเนี่ยสอนให้สอนให้รักในความรู้
เออ
ส่วนคุณฟ้าเนี่ยสอนให้เป็ดรู้รู้เรื่องความรักประมาณนั้นคุณปิดให้สวยๆหวานๆใช่ไหม
เนี่ย
เออ
เออ
คุณครูสอนรักในความรู้ ส่วนเธอสอนให้รู้ในความรักเอาว่ากันเถอะอ่ะอ่ะเนี่ยอ่ะวันนี้วันไหนวันศุกร์ยัง
วันพฤหัส
วันพฤหัสพรุ่งนี้ก็วันศุกร์สุดสัปดาห์ก็อยากพัก
เออ
สุดที่รักก็อยากเจอ
เนี่ย
ก็พูดให้อืมเอาเขินเขินอะไรอ่ะ
เออ
ไม่ใช่
เออไอ
เขินอะไร
มีมีบ้างไหมแบบว่าโดโดโดให้เขาแล้วให้เขาแบบเดินมาหาตัวเอง
ไม่มีไม่มีเราไม่เคยทำอย่างนั้นเราไม่เคยแบบใช้เงินล่อ
มีแต่เด็กมีแต่เด็กใช่ไหม
มีแต่เด็กเด็กๆอย่าไปเรื่องมาก
เออเด็กโอนมา
อืม
เออ อย่าไปเรื่องเยอะแบบอย่าไปคิดเยอะมันโลกโซเชียลนะทุกคนน้องๆอย่าไปคิดเยอะมาก
เหรอ อืม เนาะ
เออ
ก็บอกนี้ก็ได้บอกน้องฟ้าเลยคิดถึงนะบอกได้ไหม คิดถึงไหมบอกได้นะ
เขาอยู่สตูเขาอยู่สตูอยู่สตูทำงานอยู่
อ๋ออยู่สตูอยู่ไม่ไกลเนาะ
ทำงานอยู่
เขาดูอยู่หรือเปล่า
เขาทำงานอยู่ตอนนี้
เอางี้ ถ้าเขาดูอยู่
เออ
ถ้าเขาดูอยู่
ให้พูดเลยหรือว่าไง
ถ้าเขาดูอยู่ อยากจะ พูดอะไร กับเขาบ้างถ้าสมมุติว่าเขาดูอยู่
ก็ ก็สู้ๆนะตั้งใจทำงาน
ไปบอกบอกกล้องสิไม่ได้บอกกู
อยู่ อยู่ อยู่ข้างๆเสมอ
เออ คือเรื่องเรื่องไกด์สาวที่ญี่ปุ่นเนี่ย
เป็นไกด์จริงๆ
เออ
แต่ไม่ได้ไกด์พวกผมไง
อ่า
ไกด์แฟนพี่ปิมอ่านี่คือเรื่อง
อืม แล้วมันแล้วเหตุแล้วเริ่มมันเริ่มต้นเมื่อไหร่ครับเหตุการณ์เรื่องพวกนี้มันเริ่มต้นเมื่อไหร่
เริ่มต้นเลยวะพี่
แบบเริ่มต้นแบบรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกอะไรพี่รู้สึกว่าอยากให้เขาไป
รู้สึก อ่าใช่ใช่ใช่รู้สึกอยากให้เขาไป
ประมาณประมาณผมผมผมไปช่วงเดือน
อ่า
กี่กี่ลีอะพี่
ชาชาชา
ออเซโคชา
อืม
ฉลาดว่ะเดี๋ยวกูไปทำมั่ง เอ้ยใจเย็นพี่ น้องน้ำเปล่าน้ำเปล่าด้วย
ชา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 
น้ำเปล่าด้วย
อ่าแล้วเปล่าเลยอ่ะแล้วไงต่อไอ้จุกไอ้จุก
ไม่ไม่น้ำเปล่าให้เปล่าหน่อยเมื่อกี้มันเข้มไป
ถามนี่ว่าเขารู้สึกเขารู้สึกเมื่อไหร่
เที่ยวเลย
รู้สึกอยากไปญี่ปุ่นน่ะรู้สึกจะได้คอมใหม่เมื่อไหร่เอาจริง
ผมไม่รู้เรื่องเลยบ้านใครไม่รู้บ้านใครไม่รู้ทะเลาะกันอยู่ตอนเนี้ย
เออ
คือคือ ตอนแรกอะไม่มีเขาในแผน
เออ
แต่ว่าพอแบบรู้ว่าต้องถ่าย
ไม่มีเขาในแผนแต่มีเขาในใจ ว่าไป
เขาเป็นพนักงานเราเราก็รู้อยู่แล้ว
อ๋อ
อ๋อก็เป็นพนักงานเราอืม
แบบอ่ะเออเราก็รู้อยู่แล้ว
เออ
อืมอืม
เราก็แบบทุกคนอยู่ในใจเป็ดอยู่แล้วเราก็ดูแลทุกคนเท่าเทียมกัน
อ๋อ อ่า
เราไม่ได้แบบรักใครมากกว่ากันอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยแบบ
ไอ้เหี้ยมีอาการจัดใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันเริ่มมีอาการเริ่มจะนาน
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันเริ่มมีอาการเหมือนเดิมตลอดตา
ไม่ใช่ คือตอนแรกยังไม่ถ่ายคลิปไงแต่พอถ่ายคลิปก็แบบ
เริ่ม แล้วไง
ชวนไปก็
มันยังไง
นึกถึงคนแรก
อ่า
อ่าว่าต้องเป็นก็ต้องเป็นคนนี้
ก็เลยก็เลยเลือกไปประมาณนั้นอืม
ใช่ใช่ใช่ไหมครับคุณทนาย
ใช่ครับ
ทนายเขาว่างั้นพี่
อ่าสรุปคือไม่ใช่คอนเทนต์นะ
ผมไม่รู้เลย
คอนเทนต์อะไรพี่ไปที่ผมก็
เออ
ผมไม่มีคอนเทนต์ที่ญี่ปุ่นไม่ได้ถ่ายคลิป
อ่า อืม
ก็ไปไปเที่ยวถือว่าไปเที่ยวอะไรเงี้ยก็ถือว่าไปเที่ยวด้วย
เออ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 
ไปพักผ่อนจริง
ไปไปพักผ่อนจริงๆใช่แล้วมันเริ่มก่อก่อก่อตัวแบบมันเริ่มมีผีเสื้อบินในท้องตั้งแต่เมื่อไหร่
ใช่ ใช่ ผีเสื้อเลยวะ ผีเสื้ออะไรพี่
ๆอาการวิววิวอาการวิววิวไง
<laughs> อาการมีอยู่ใจอะอะไรอย่างเงี้ย
อาการวิววิวแบบว่าเอ้ยเริ่มรู้สึก
เออ
กับคนคนนี้
อืม
ผีเสื้อเลยวะพี่
ไม่อยากรู้ว่า
ไม่มีแบบ
คือเอาจริงแล้วเรื่องมาต่างๆนี้พี่ว่ามันเป็นแบบว่าเป็นแบบเป็ดเปิดใจเลยแล้วกันไอ้เรื่องคอมนี่ไว้ที่หลังนะเรื่องคอมไปพูดห้าทีสุดท้ายแล้วกัน
เออผมว่าผมว่าคนน่าจะอยากรู้เรื่องนี้มากกว่าเรื่องคอมนะ
เออ นานๆทีจะเล่าให้ฟังเนี่ยเออเปิดใจแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
ไม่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 มีอาการอะไรทั้งสิ้นครับพี่อย่ามัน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 ไม่บางทีเราเสพสื่อโซเชียลไง
อืม อืม
พี่ดูได้แค่ใน TikTok แต่จริงแบบมันมีคน donate
อ่า
มาปุ๊บเราก็ทำอะไรเงี้ย
มาปลุกมาปลุกปั่น
อ่าแล้วแล้วจริงๆน้องน้องก็ stream แต่น้องก็ยังไม่มีคอม
อ่า อ่าฮะ
น้องน้องยังไม่มีคอม
แล้ว อือฮึ
คอมมันกระตุกกระตุกแบบ
อือฮึเป็นแฟนกันติเมื่อไหร่เดี๋ยวก็จะให้เองอะถ้าเป็นแฟนกันเดี๋ยวให้คอมเครื่องนึงเลย
เออ
นายอนันต์เอกชเวงกำลังโกหกนายพีระดลเจ้าของไอแฮปว่า พวกมึงดู อะไรแล้วน้องน้องน้องแบบเหมือนเหมือนบางทีปอ
เออ
stream ใช่ไหมคนอาจจะ donate ค่าพี่ค่าเป็ดหน่อยค่าเอหน่อย
ฮะ อาการออกหน้าแดงหมดแล้วโอ้ย
เราก็ทำไม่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 ไอ้
จริงๆนะถ้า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 ปรับถ้าปรับฟิลเตอร์ออกนะหน้าแม่งโคตรแดงอ่ะหน้าดูดิดูแก้มแม่งแดงจัดเลยอะแดงยิ่งกว่าจิบลีอ่ะปกติไอ้จิบลีแม่งก็แดงอยู่แล้ว
เด็กข้างหลังมันปรับไฟ เด็กข้างหลังมันปรับไฟ ไม่มันมัน มันร้อนมันร้อนไม่ จิบลี
เออ
บอกจิบลีกูเหลือจะเชื่อ
อืม แล้วทำไมต้องเป็นฟ้าวะ
คืออะไรพี่
นี่ผมถามตามผมถามคนดูเลยว่า
พี่เป็นไกด์ใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าน้องฟ้าเคยไปญี่ปุ่นแล้ว
อืม
เออก็เลยแบบ ก็น้องก็ได้ดูแลตัวเองได้คนอื่นไม่มีไงคนอื่นไม่มี
อืม อ่า
เบฟกินข้าวกล่องฟ้ากินเชสเตอร์กิลคืออะไรครับ
ไม่ไม่น้องซื้อเองเราเลี้ยงทุกคนเท่ากันหมดอ้าวพนักงานพี่
อ๋อ อ๋อ
เออ
บางคนก็อาจจะกินมันก็กินข้าวกล่องบางทีก็อาจจะกินหรูแล้วแต่เขากินอะไรก็แล้วแต่เขา
ไอ้เปาบอกว่าไม่ได้ออกคลิปพาไปออกคลิปหาอยู่หากินตามต่างจังหวัดเลยครับต้มหมาต้มแมวคืออะไรน้อง
เออ
ไปไหมล่ะ
อะไรนะ
ไปจับปลาไหลอะไรเงี้ย
ได้พี่อะชิลแต่ว่าคือสุดท้ายอะคือเป็ดก็ลืมพี่ไง
อ๋อ วันห้องวันแห
ไม่ได้ลืมอยากเอาพี่เปาตลอดแต่ว่าแบบอยากให้พี่เปาผลักไปตลอดแต่ว่ากูพี่เปายุ่งธุรกิจมันโอ้โหคอมมันต้องต้องมาไลฟ์อยู่แล้ว
เออ ก็คิดเอาเองว่าพี่ยุ่งอ่ะแต่เคยถามพี่พี่คือมึงคิดว่ากูยุ่งอ่ะแล้วมึงเคยถามกูว่ายุ่งไหมอ่ะ
พี่ว่างตอนกลางคืน
อย่างอย่างอย่างกูก็รู้ว่ามึงชอบอ่ะกูเคยถามมึงไหมว่าชอบหรือเปล่า ถ้าได้กูรู้ว่ามึงชอบอ่ะอ่ะ กูก็ไม่ถามมึงว่ามึงชอบไหมอ่ะอ่ะ
ก็คือไม่มีไม่มีอยู่ในหัวที่อยากจะถามอะ
ไม่เอไม่เหมือนที่เอคุยกับเป็ดเลยว่ะ
เออ
ไม่เหมือนเออแล้วพี่เปาจี้จุดจัดเลยใช่ไหม ไม่ไม่ไม่ก็ยังไม่มีอะไรครับยังไม่มีอะไรครับ
อ๋อยังมีอะไรก็คือก็คือก็คือแบบตอนนี้ก็คือจังหวะจะรักอะนะ
ยังไม่มีอะไรครับ ปล่อยไหลๆดีกว่า
อ่า
จังหวัดจะรักอะไรพี่
ไม่รู้
ปล่อยไหลๆอะไรเราจะมีสุขเราก็สุขอะไรมันจะทุกข์เราก็ทุกข์แบบแบบเรา
อ่า
ปล่อยไหลๆอย่าไปคิดอะไรเยอะอะไรเงี้ย
คือโฟโฟอะนะ
อ่าโฟโฟไปก่อนเพราะว่าตอนนี้แบบ
โฟโฟอืม
พุ่งตรงก็ โฟกัสงานโฟกัสงาน
ปล่อยไปตามหัวใจ เอ่ออันนี้โทษทีครับใช้เหตุผลนำทางหรือหัวใจนำทางครับเนี่ยอยากรู้จริงครับ ปกติเป็นคนที่ใช้เหตุผลทำงานเหตุผลนำทางหรือว่าหัวใจนำทาง
ไม่มันก็ทั้งเหตุผลทั้งหัวใจมันต้องไปด้วยกัน
อ่า
อืม
มีโลโก้ iHAVECPU สีฟ้ามันไม่มี
เดี๋ยวกูทำให้ เดี๋ยวกูทำให้ เดี๋ยวกูทำให้เลย
ออกแบบไว้เลยออกแบบให้คนเดียวเลย
เออ
ไม่มันต้องมาสวยแล้วขาวแดง ชุดกิโมโนเหมือนกัน ไม่แล้วคนคนหาว่าแบบผมใส่ชุดเหมือนกันไงไปญี่ปุ่นคือมันที่พักมันเป็น
อ่า ชุดคู่
มันไม่ได้ชุดคู่พี่มันเป็นเรียวกังแล้วทุกห้องมันก็ชุดเหมือนกันหมดแหละ
เออ
เหมือนที่เปานอนห้องนี้ผมนอนห้องนี้จุกนอนห้องนี้
อืม
ทุกคนก็ได้ชุดเหมือนกันเหมือนกันหมด
เออ
ไม่ได้นัด
อืม
ก็คือไม่ได้นัด
แต่จริงนะว่าคนคน
นะเพื่ออะไรวะจุกนัดนัดอะไร
คนเราเนี่ยมีข้อดีข้อเสียนะแต่เยอะสุดคือข้ออ้าง
อ้าว ถูก
อืม
มันมันเป็นเหตุผลมันไม่ได้ข้ออ้างมันเป็นเหตุผลจริงๆ
อืม
มันเป็นเหตุผลจริงๆแบบเออ
เข้าใจเมื่อกี้สบตาเมื่อกี้คืออะไรอย่าเล่นเยอะใช่ไหมเปาใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ใช่
ไอ้เป็ดกูอยู่กับมึงมาแม่งบอกตากูเงี้ยเดี๋ยวกล้อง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 นี่แล้วกล้องนี่แม่งบอกเงี้ย เนี่ยไอ้เหี้ยคือชัด
<laughs> ก็คือแบบเบาลง
คือมันรู้เลยว่าจังหวะเนี้ยเอาเอาพูดตรงๆนะครับถ้าในวงการยูทูบเบอร์นะถ้าจังหวะเนี้ยต้องอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
คือ
เนี้ยคือเป็นสัญลักษณ์ว่า
เผาลง
พี่เปาเบาลงให้ผมหน่อยครับมันหนักไป
อ้าวเบาลงหน่อย มันมันเรื่องจริงมันเป็นเรื่องจริง
จริงๆไอ้เหี้ยกูรั่วเลยกูไม่คิดว่าจะเจอสายตาอย่างนี้กับมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ย อยู่ดีก็ห้าวกันเป็นปีเป็นคุยแม่งเงียบมาตั้งนานอยู่ดีก็มาเห็นด้วยไม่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 จริง
จริงๆ อันนี้จริงๆคือจังหวะนี้ไอ้จังหวะตานี่คือคือยังไงอะเป็ด
ไม่จริงครับไม่จริงครับน้อง ไม่ไม่จริงครับไม่จริงครับไม่ไม่
คือพี่พี่รู้พี่ก็ทำพี่ก็ถ่ายคลิปมาตลอดอ่ะเป็ดก็ถ่ายคลิปมาเยอะอ่ะ
ไม่ไม่ไม่แสงแสงแสงมันเข้าตาพี่ตรงนี้มีไฟไงก็แบบมองปุ๊บแสงแสงมันเข้าตา
คือบางจังหวะเนี่ยคือรู้เลยอ่ะ
อืม
ไม่ไม่ไม่จริงไม่จริงครับ
ว่าเป็ดว่าแบบว่าเป็ดต้องการให้พี่เบาเอาอย่างงี้เอาเป็ดแต่พี่ soft ลงเอาเอาเอาพูดตรงๆอ่ะจากใจมาเลยไม่ต้องมาเบื้องหลังไม่ต้องมาส่งซิกอะไรเป็ดอยากให้พี่เบาลงใช่ไหม
ไม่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 ใช่ไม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 ่ใช่ ไม่ไม่มีได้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 ไม่ชิวๆสบาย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 
เอาชอบด้วยชอบไปเล่น เอาชอบไปเล่นด้วยเพราะมันยิ้ม
เออสบายสบาย
เล่นไปแล้วยิ้มไหมเอามุมปากไหมมีมุมปากไหม
ไม่มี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 
มีมุมปากไหม อ๋อมุมปากอ๋อ
ไม่มีเด็กขอสแกนนะ เด็กบอกสแกนน้องพี่เปาพี่เปาพี่พี่พี่เปาพี่เปาลุกไม่ไหวแล้วน้องต้องนั่งแล้ว
เก็บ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 อาการอยู่เนาะ อืม อ่า
พี่เปาไม่ไหวแล้วนะน้องเดี๋ยวเดี๋ยวไว้สแกนให้นะเดี๋ยวไว้จบเดี๋ยวสแกนให้เดี๋ยวจัดเต็มเลย
นะก็คือ ยิ้มมุมปากอะคือ เนี้ย
ไม่ใช่มันไม่มีไม่มีอะไรตาเอางี้ล่ะพี่ไป
อ่า
ญี่ปุ่นไปไปไปญี่ปุ่นด้วยกันไหมล่ะ
ได้แต่มึงชวนกูก็ไปได้
แต่ไปแค่แบบผู้ชายนะไม่เอาคนอื่นนอกผมผมไม่อยากรับ แบบ
มึงบอกตัวเองเถอะกูไปคนเดียวได้มึงอะไปเคยมึงไปคนเดียวหรือเปล่ามึงเอาคุณฟ้าไปเลย
เออ
ไม่ใช่เขาไปเป็นไกด์ไงเป็นไกด์
อ๋อเขาเป็นไกด์แล้วทำไมไกด์ไม่เอาคนญี่ปุ่นไปอ่ะ
เป็นไกด์
เออผมก็งง
คุยไม่รู้เรื่อง
แล้วคุณฟ้าก็ไปญี่ปุ่นบ่อยเหรอ
บ่อยบ่อยไปบ่อยรู้แบบเดินทางได้คุยญี่ปุ่นแบบสื่อสารเอาเอาตัวรอดได้ไม่ตายอ่ะ
อ๋อ ไหลดี
ไหลอะไรวะพี่คือเอาเขาเรียกว่าเอาตัวรอดได
โอ้ยเป็ด กู อ้ยู่ในวงการนี่มากี่ปีแล้ว วงการยูทูบเบอร์อะวงการอย่างเงี้ย เป็ดเลิกโกหกตัวเองสิ ขอร้องเถอะเป็ด พี่ขอได้ไหม พี่เป็นสปอนเซอร์น้องเนี่ยพี่ให้คอมน้องเนี่ยพี่ขอได้ไหมเป็ดเลิกโกหกตัวเองได้ไหม
โกหกตัวเอง
เออ
ไม่ได้โกหกเรื่องจริง เรื่องจริง
เป็ดช่วยเป็นตัวของตัวเองหน่อยสิ
เป็นแล้วเป็นแล้วไม่อันนี้อันนี้เป็นแล้วก็มันเป็นเรื่องโกหกไงเราก็ไม่รู้มันมันมันยังไม่ใช่เรื่องจริงไง
ก็ว่าแล้วปากไม่ตรงกับใจก็เป็นคนอย่างเงี้ยแหละเออ
เราก็เลยว่าแบบจะพูดอะไร ไอ้กินน้ำก่อน
อืม ปากไม่ตรงกับใจเนี่ยปากไม่ตรงกับใจเนี่ยก็ พี่ก็อึดอัดแทนคนดูเขาอะ
ไม่ไม่อย่าอย่า
อืม
อะไรอะไรก็ไม่รู้อะ
อย่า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 ไปเชื่อ
เหมือนมีอะไรปิดบังกันอะ
เหมือนภาพโพลารอยด์ที่มันถ่ายมาแล้วไม่ได้สะบัดอะคุณจุก
ไม่ไม่ไม่ใช่
เออ
ภาพมันไม่ชัดเจนทุกทีอะมันถ่ายมาแล้วอะมึงแค่ส
ไม่ชัดมันเบลอร์ เหมือนมีอะไรเหมือนมี
เนี่ยมันถ่ายออกมาแล้วเนี่ยมันดูมึงดูมือกูนะแล้วแค่มันไม่สะบัดมึงสะบัดพับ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 เนี่ยมันก็ชัดเจนแล้วแต่มึงทำไมทำไมมึงไม่สะบัด
คำคมนันเยอะด้วยเขาบอกว่าไปญี่ปุ่นนอนกับใคร พี่เจพี่ปิมนอนกับภรรยาเขาแต่ฟ้าก็นอน
อ่า อืม
เลียวกังเดียวกันแต่คนละห้อง
นั่นนั่นจังหวะเมื่อกี้จังหวะ
นั่น
ไม่ใช่
จังหวะ
นอนกับ
น้ำ
นั่น
พี่จะ
น้ำ
ไอไอ
พูดว่านอนกับพี่
ไม่ใช่
ฟ้าฟ้าฟ้าก็นอน
<laughs> นอนกับผม <laughs>
เรียวกังวันนั้นคืออะไรวะมึงจะสะดุดทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่มัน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 เป็นเลียวกังเออมันเป็นเลียวกัง
เออ อืม
เอ้ยใครใครดูช่องคอปเป็ดไปกดกดไลค์ช่อง ihavecpu ด้วยนะน้อง
แต่ชุดเหมือนกันเหรอ
ไม่ก็ช่วยกันก็ทำงานไงทำงานไง
พี่ตั้งหลักให้ไงพี่ก็ให้เป็ดมีหายใจพักหายใจว่าพี่รอใส่อยู่
ไปกดไลค์ อ๋อโอเคโอเค น้องน้องน้องไปกดไลค์ช่องช่อง ihavecpu หน่อย
ครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับ
เสื้อผลิตที่ไหนครับแถขนาดนี้ยังไม่ขาดเลยน้องแถ
<laughs>
กูพูดเรื่องจริงมึงบอกแถ มึงรู้เปล่า
พี่เป็ดเปิดคนนั้นใส่
เออคนซ้าย
ไอจุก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 
ซ้ายไหน ไม่ซ้ายในกล้องวะพี่
ใส่ในกอนกูใช่
เออ
คนไหนน้องพูดให้ถูกเลยนะน้อง
คือ
มึงมึงพูดดีๆคอมเมนต์ดีๆ
ไม่ไม่แล้ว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 จากนั้นไปญี่ปุ่นแล้วไงต่อคือจังหวะนั้นก็คือยังไม่ได้คิดอะไรอะบ้างก็เถอะเอา
มันไม่มีอะไรอยู่เลยไม่มันมันมันยัง คือคือพี่ก็ได้ไหมว่าความรักอะแบบบางทีเราก็แบบมันไม่ตั้งใจหรอก
อืม
คือจะมาบอกว่าแบบเอ้ย
รักมาตรการเวลาไงคุณจุกใช่
มาบางบางบาง
รักต้องพิสูจน์
เออ
คือเราเราเราโตแล้วเราไม่ได้แบบเหมือนสมัยก่อนที่แบบ
ใช่ อืม อืม
เฮ้ยเจอคนนี้เรารักเลยอะ
อ่า
ถูกไหมอะ
อ่าถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
พี่พี่เลิกยัง
กูเลิกแล้วกูไม่มีตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อ่ะบางทีเราแค่ชอบ
อ่า
อะไรเงี้ยแบบทุกคนมัน
อ๋อเราคนเรามันชอบได้เออ
มันชอบแล้วเราเราก็ผมก็ชอบพี่เปาพี่เปาเป็นพี่ที่น่ารัก
อืมอืม
ชอบรูปมันมันแค่ชอบแต่คน
รูปบนรูปถ่ายได้ลงไม่ได้คนบางคนคุยได้คบไม่ได้ประมาณนั้นปะ
รูปเป็นเรื่องรูปถ่ายไม่ลงไม่ลงคืออะไรผมก็ลงหมดอ่ะ
อืม
อ่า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 
เออแต่ว่าแบบอันนี้มันเป็นเรื่องแบบ เออนั่นแหละมันเป็นเรื่องเรื่องคนมาถามว่าแบบเฮ้ยชอบพี่ชอบพี่ฟ้าไหมหรือแบบอะไรเงี้ยคือผมก็ชอบ
เออบางทีลำบากใจไหมว่าบางทีว่า
ชอบพี่เปา
เออเออเออ
อ่ะสมมติว่าพี่เป็ดชอบพี่เปาไหมไม่ชอบ อ้าวนี่คือเกลียดเลยนะถูกไหมกลายเป็นแบบเอ้ยผมอาจจะไม่ไม่ไม่ชอบ
เออเออ คือรักษามารยาท
ก็ไม่รักษามารยาทก็เราชอบก็เราเราเขาดีกับเราเราก็ดีกับเขาพี่เปาก็ดีกับผมผมก็ดีกับพี่เปา
เออ
อะไรเนี่ยคือแต่คือคนไปตีความแบบชอบพี่ฟ้าไหมพอบอกชอบปุ๊บอ้าวเฮ้ยนี่แหละรักรักพี่แต่พี่เปาลองถามผมนี่รักพี่เปาไหม
ลุนลนเนาะ
ไม่โลนไม่โลนไม่ได้แถ ไม่ไม่ไม่ได้แถ
พยายามหาที่ลงอยู่หรือเปล่า
ไม่ไม่ก็แบบผมรักพี่เปาไหม
เฮ้ยมึงเอาบันไดมาดิให้มันลงหน่อยดิ
เออพยายามหาที่ลงอยู่เปล่า
เอ้ยไปเอาบันไดให้มันลงสวยๆหน่อยว่ะ
ไม่ใช่
เป๋หมดแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ใช่คนคนถามไงแบบบางคนที่แบบว่าคนถามกันชอบพี่ฟ้าไหมชอบรักรักพี่ฟ้าไหมรักรักพี่เปาไหมรักรักรักเรารักทุกคนที่รักเรา
อ๋อเข้าใจละเข้าใจละก็เหมือนกับที่พี่เคยนั่นแหละคิดถึงเพื่อนๆเออคิดถึงคิดถึงกันไหมคิดถึง
อ่า คิดถึง
คิดถึงเพื่อนๆทุกคนแหละนั่นประมาณนั้นหรือเปล่า
เออ
อืม
เออ
นั่นแหละคนคนเออ
แบบว่ามันคุยกับกูเดี๋ยวว่าไอ้จุกมันเหมือนว่ากูแบบกูโง่มากมั้งกูผ่านโลกมาแบบนั้นนิดหน่อยมากมั้งกูเด็กดื้อตาใสมั้งเนี่ยนะอืม
ก็พยายามแถะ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 อยู่เมื่อกี้
คนบอกมาตายน้ำตื้นตายน้ำตื้นเหี้ยหรอมึงบ้าบอกตายน้ำตื้น
อืมสรุปก็คือว่าก็ก็เรียกว่า
ไปเป็นไกด์
เราเออเป็นเป็นไกด์ เออ
ใช่ส่วนอนาคตไม่รู้เพราะว่ายังยังก็เรื่อยๆเรื่อยเปื่อยชิวๆทำทำงานทำงานทำงานก่อน
อืม ชิวๆเนาะ ตอนนี้โฟกัสที่อะไรก่อน
ที่งานครับที่งาน
ที่งานก่อนงานที่ต้องมีคุณฟ้าไหมหรือไม่ต้องมีก็ได้
มีเพราะเขาเขาเป็น
อ้า
ออกออกกล้อง
ว อ่ะถูกต้อง อ่ะถูกต้อง งานที่ต้องมีฟ้า
ทำการบ้านมาด้วยดูทรง
กูว่าแล้ววันนี้กูไม่เอา เอ เอ็ม ดี ให้นะคุณจุก
เออ
วาง Intel ให้เลยสีฟ้าเพราะ
อ๋อมันก็
เอเอ็ม ดี เป็นบอกผมไม่รับครับ
ไม่เอา
ผมไม่เอาผมไม่ชอบสีแดง
อืมมันไม่มีสีฟ้า
เออเอาสีฟ้า
โอ้โห
ทุกอย่างเลยจอนี่ก็ไม่เอา low blue light ตัดแสงสีฟ้าก็ไม่เอา
ต้องมี
นี่ เมื่อเช้าฟ้าใส
ไม่ใช่
เมื่อเช้านี่ฟ้ามืดตึบไม่ออกจากบ้าน
เออ ไม่ออกเลย
ฟ้าครึ้ม
รอเวลารอเวลาฟ้าใส
มันมันดำมันดำไงมันดำบอกว่า
นี่เอ้ยเด็กเด็กบอกนี่
เออ
เห็นพี่ฟ้าชอบ
เห็นพี่
repost ใน TikTok เศร้าๆงั้นพี่พูดอย่างนี้จะแถไงผมขอดูแล้วเออ
ไม่ไม่ได้หรอกมึงยังมันเด็กๆอยู่โพสต์เดทอ่ะมันเด็กอยู่มันดูแลไม่ได้หรอกเดี๋ยวพี่ดูแลเอง
โอ้ เอา
ไม่บางคนเด็กมันยังไม่เปิดเรียนเลยพี่จะมาดูแลใครได้เดี๋ยวผมดูแลเองผมเป็นหัวหน้าผมก็ดูแลทุกคน
ในฐานะทีมงาน
เฮ้ย
ใช่
มันเนี่ย ถ้าพี่แกะนะแต่ว่าแกะตามประสบการณ์
อ่า
ซี อี โอ เลยนะ
อ่า
มันอะ ไม่อยากให้เล่นแต่มันพยายามที่จะแทรกเพื่อตัวเองจุดตัวเองขึ้นมาเอ้ย
เพื่อจะหนี เพื่อจะหนี <laughs> แต่หนีไม่ได้
วงในเขารู้กันไอ้เป็ด
หนีไม่ได้
กูเชียร์ไหน อ่ากูยุคหนึ่งนะ ไม่ต้องยุคศูนย์ยุคหนึ่งเลยหรอก
คนดูเยอะเลยยุคสุด
เออกูยุคหนึ่งนะเป็ด ไอ้เหี้ยแค่นี้กูดูออก
ไม่แล้วพี่ไปพูดเรื่องจอเดี๋ยวคนไม่เข้าใจเลยนะตัดแสงสีฟ้าเดี๋ยวหาว่าจริงนะไอ้ผมว่าพี่เปาว่าขอจอที่ไม่ตัดแสงสีฟ้า
เออ เพราะอะไร
ไม่คือจอถ้ามันตัดแสงสีฟ้าจอมันจะออกเหลืองๆม่นๆ
อืม
สีผ้ามันจะไม่ตรง
อ่าเข้าใจ
เวลาเราตัดต่อคลิปวิดีโอ
ถูก
ก็เลยไปเรื่องนี้ตัดแสงสีฟ้าออกไป
ถูกไหม ใช่มันอาจจะทำลายสายตาแต่ว่าเพื่อให้ผลงานออกมาตรงๆ
คือ ก็คือแสงสีฟ้าเนี่ยทำลายสายตาแต่รักษาหัวใจ
เจอ
จบ พูดให้
ดูแลหัวใจ
ใช่
ขาดไม่ได้
อืม ทำลายสายตาดูแลหัวใจได้แค่นั้นเอง
เออ สีตรงไม่ตรงไม่รู้แต่
กูกูจะเอาสีสีไม่ตรงไม่ตรงไม่รู้เดี๋ยวกูไปแก้เองแต่ว่ากูต้องรักษาหัวใจหัวใจกูได้แค่นั้นเองไม่ไม่มีฟ้ากูอยู่ไม่ได้แค่นั้นเองชีวิตนี้กูขาดฟ้าไม่ได้จบ
ขอให้ เออ
ไม่มันก็เพราะว่าทุกคนดูก็เป็นหัวใจเราไง
อ่า
เราก็ต้องให้คนดูได้รับสิ่งที่แบบดีที่สุดก็อยากให้สีออกมาสวยๆเพื่อเกียรติทรงเกียรติสี
อะไร
อ่า
อ่าแต่ถ้าตัดแสงสีฟ้าปุ๊บเรา
อ๋อคอมสีฟ้า
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคอมเป็นสีฟ้าเฮ้ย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 
เฮ้ยใครปรับใครปรับ ใครปรับให้ปะเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้
เฮ้ย คอมเป็นสีฟ้าเฉยเลย
พูดหลังจอว่าได้พูดหลังจอว่า
ก็บอกแล้วไงว่าพูดเยอะเนี่ยคอมมันเลยคอมมันเลยเปลี่ยนเป็นสีฟ้า
เออ
เออ
เมื่อกี้เห็นเมื่อกี้เห็นเขากระซิบมามั้งพี่เป็ดก็บอกว่าเอ้ยเปลี่ยนความเป็นสีฟ้าหน่อยเออไม่มีแรงพูดไม่มีแรงพูด
ปรับแสงสีฟ้าให้หน่อยนี่ไงสีฟ้านี่ไง นี่ไง
อ่ะไม่แต่ดูอ่ะพอมันขาวคู่ฟ้าปุ๊บสวย
อ่า อ่า
อ่ะถูก
อ่ะ ถูกไหมอ่ะ
ขาวกับฟ้าเนี่ยมันสวยจริงๆเออ
ใช่มันมันอยู่มันอยู่ที่รสนิยมคน
อ๋อก็เลย
พี่เปาชอบสีอะไรอ่ะ
สีสีแดง
อ่ะเห็นไหมพี่เปาก็มองว่าสีแดงสวยแต่ผมมองว่าสีนี้สวย
พอพอพอเป็นแต่งเป็นสีฟ้านี่คือชอบเลยว่างั้นเถอะอ่ะชอบมากกว่าเดิมอีกอันนี้คือตอน
ก็มันมันสวยมันสวย
อ่ะ
แรกไม่ค่อยแรงนะอันนี้เหมือนไอ้จุกเหมือนเปิด multi frame gen เหมือนเปิดเหมือนแบบแบบแบบ โอ ซี ได้ overclock ได้อันนี้เพิ่ม core และ thread ขึ้นมานะ
โอ้ยไม่ปิด
ตอนแรกไม่ค่อยแรงนะพอปรับเป็นไฟสีฟ้าปุ๊บเนี่ยแม่งแรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตัดงานไวขึ้นอีก
เออ เพราะมีกำลังใจ
เออ
มีกำลังใจ
ตกลงนี่เอาคอมหรือเอาคนครับคุณเป็ด
เอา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 
อ๋อนะครับ
<laughs>
ไม่คอมก็ต้องมีคนคอมอย่างเงี้ยอ่ะคอมไม่มีคนก็ไม่ได้
อ่า
เออ
อ่า
พี่เปาเราก็ต้องมีคนรอบข้างกายที่แบบ
ใช่ครับ
ที่เราเชื่อใจได้ใช่ใช่
คนข้างกายอ่ะนะอ๋อคนข้างกาย
ใช่
คอมข้างคนคนข้างกายอ๋อ
ใช่ใช
อื่
มันก็ต้องจำเป็นนั่นแหละไม่งั้น
ม
ใช่
จะเอากระจิตกระใจที่ไหนมาทำงานเหรอเนาะ
ไม่
ตื่นมาก็หอยหัวใจใช่ไหมล่ะมันก็ต้องมีรอยยิ้มมันของคู่กัน
ไม่มันก็ต้อง บรรย บรรยากาศรอบข้างก็ต้องแบบ
เออก็เหมือนเหล้าต้องมีมีโซดามีน้ำแข็งต้องมีมิกเซอร์เป็นเรื่องปกติมีฟ้าก็ต้องมีเป็ดทำไมพี่จะไม่เข้าใจตรงกันถูกไหมล่ะแค่นั้นแหละ
ระดับซี อี โอ เขารู้กันรู้เหี้ยเลยเนาะ มึงรู้ป่ะบอกรู้เลยมึงอย่าไปเลื่อยดิแม่ง
เออก็บอกแล้วว่าสุดท้ายแล้วว่ามันก็ไปขอคู่กันสุดก็คือขาดฟ้าไม่ได้อย่างคอมขาดฟ้าไม่ได้ที่
อืม เขาบอกว่าไม่ต้องลง Windows ละเอียดมากนะครับพี่เป็ดอยากได้จอฟ้าบ่อยๆ
โอ้ยลงวิดีโอก็จอฟ้า
โอ้ ไม่ถามตรงๆเลย
กูเจอประจำที่บ้านอ่ะ
อยากได้จอฟ้าหรืออยากได้ใจฟ้า
เออ
ไม่เราทำงานกับใครเราก็ต้องอยากได้ใจทุกคน
อ่า
ผมไม่อยากได้ใจพี่เปาพี่เปาอยากได้ใจผมผมอยากได้ใจทุกคนใช่ผมอยากได้ใจทุกคนครับ
อืม คือจอฟ้าไม่ดี
แต่มาไม่ดี
อ่าใจฟ้าได้ใจใจฟ้าพอได้ว่างั้นเถอะ
อยากอยากอยากได้ใจทุกคนเอาทำงานด้วยกันถ้าเราไม่
อ๋อเออทำงานด้วยกันเดี๋ยวเนาะเออเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ใจไม่แลกใจก็ไม่ได้
เออใจแลกใจอ่ะ เนาะ
ใจแลกใจครับ
อืมความรู้สึกในความรู้สึกอะเนาะ
เต็ม TikTok แล้วพี่
มันก็เล่นกันไปอย่างนั้นแหละนะ
กลับไปแก้ยากเลยเฮีย
ความรู้สึกก็ความรู้สึก
หลอกใครก็ได้แต่หลอก ซี อี โอ ที่คุมพนักงานเป็นร้อยไม่ได้หรอกโอ้โห
คือมึงอะโกหกใครได้กูพูดตรงนะมึงโกหกทุกคนได้แต่มึงโกหก
อืม
ตัวเองไม่ได้ ใช่
โกหกตัวเองได้แต่โกหกคนอื่นไม่ได้
ใช่โกหกโกหกโกหกทุกคนได้แ
ผมไม่เคยโกหกตัวเอง
อ๋อ
ผม
ต่โกหกตัวเองไม่ได้หรอก
ผมไม่เคยโกหกตัวเองพี่มันก็
อ่า
เออ
พูดเรื่องจริงหมด
ถามใจตัวเองสิ
แต่คนไม่เชื่อ
ถ้าปากมึงพูดไม่ตรงกูถามใจมึงเฮ้ยใจเป็ด มึงชอบน้องฟ้าไหมวะ ใจพูดไม่ได้ปากพูดว่ายังไง
น้องฟ้า ไม่ ไม่ไม่ใช่แต่น้องฟ้าน่ารัก
อ่าน้องฟ้าน่ารัก
น้องฟ้าน่ารัก
อืม น่ารักแล้วรักไหม
ผมรักทุกคนอยู่แล้ว
น่ารักทำไมไม่รักล่ะครับ
รักแล้วก็ดูแลแล้วก็ดูแลทุกคนให้ดีเอาเวลาเราแบบพนักงานเราเรารักเขาเราก็ต้องดูแลชีวิตเขาให้ดีก็เหมือนกันเหมือนที่บอกก็ดูแลน้องๆให้จุกมีความสุข
อืม อืมอืม อืมอืมอืม เออเคยโทรเคยโทรหาฟ้าไหมฮัลโหลฟ้าอยู่ไหนอะถ้าไม่อยู่ในใจเป็ดจะวางแล้วนะอย่างเงี้ย
<laughs>
อันนี้ไม่เคยยังไม่เคยอันนี้ไม่เคย
เออ
อ๋อ
อันนี้อันอันนี้ยังไม่เคย
อ๋อ เคยโทรหาฟ้าไหม
อันนี้
อ่ะฮะ อ่ะ
อันนี้ไม่เคยไม่เคย
อ๋อฮัลโหลที่ที่ไหนอะใช่ที่รักหรือเปล่าฟ้าอย่างเงี้ยเคยเคยไหมเคยไหมเคยเบียเคยหยอดไหมเรียกจะกลับไปโทรไหม
ไม่แต่หน้ากล้องมีหน้ากล้องมี
อ่ะ อ๋อหน้ากล้องมีอ๋อคือมันเป็นคอนเทนต์หน้ากล้องนั่นแหละ
หน้ากล้องมีก็เล่น เออก็มีบางทีเล่นบ้างแบบอะไรเงี้ยแล้วบางทีหลังเขาก็มีบ้างเพื่อให้แบบคือเวลาเราถ่ายอะไรเราก็ต้องอินไง
เออ เออ
อ่ะอะไรเงี้ยแบบบางทีก็แบบโอเคให้บรรยากาศรอบข้าง หลังกล้องก็ต้องสนุกก่อนแล้วหน้ากล้องถึงจะสนุกมากกว่าเดิมอะไรเงี้ยหลังกล้องก็มีบ้างแบบ
อืม อ๋อ
อืม
หยอดๆแล้วหลังกล้องก็หยอดเพิ่มกว่าเดิมอะไรอย่างงี้
เออ ก็ถึงบอกไงว่าเวลาเวลาเล่นน่ะคอนทงคอนเทนต์อะไรเงี้ยให้มันเป็นการเป็นงาน
อืม
ให้เอา เอาเล่นให้เล่นเกมให้สนุกเหมือนเราเล่นเกมอ่ะเนาะ
ถูก
อ่ะถูกต้อง
เป็ดอะพลาดนิดนึงนะเป็ดเอาใจลงไปเล่นไง
พลาดไงครับ
เนี่ย
เนี่ยโค้ชลงสนามก็เป็นอย่างเงี้ย
ไม่ใช่มันไม่ได้เอาใจลงไปเล่นคือทุกอย่างเพื่อ
เนี่ยพอโค้ชลงสนามก็เป็นอย่างเงี้ยเก่งอย่างงู้นเก่งอย่างงี้เนี่ยนักรบผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยพ่าย พ่ายแพ้กับหญิงโฉมงามใครกูจะไม่รู้
ไม่จริงไม่
มึงบอกมึงเถียงกูสิ
ไม่มีแพ้โฉมงาม
มึงไม่ว่าจะยูทูบ เจ็ดล้านซับมึงจะประสบความสำเร็จมาจากไหนมึงเจอผู้หญิงมึงตายหมด
หญิงโฉมงาม ไม่ตาย
ทำไมกูจะไม่รู้มากูเรียนมากูรู้จักกูรู้ อืม
ประสบการณ์เยอะไง
ไม่ใช่กูเดากูอ่านหนังสือเยอะ
แผลเก่าเยอะ
ไม่มี
อย่าอย่าให้ต่อเสื้อนะ แผลเต็มหลังเลยดูทรงเนี่ย
อืมไหนจุดจะปรับจับปากสิ ไหนจับปากสิอุ้ยปากแข็งนะเนี่ยคุณคุณจุกครับ ปากแข็งนะเนี่ย
ไม่มีไม่มีครับไม่มีครับน้องแบบบางทีเรา
เออ
entertain เนาะเรื่องเออ
ก็คือ entertain ก็สรุปว่าคือเอาใจลงไปเล่นกับเขา
เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์เฮียน้องมึงพิมพ์เป็ดแพ้เปาเจ็ดศูนย์อะไรมึงมึงรู้
คือเอาใจลงไปเล่นกับเขาว่างั้นเถอะเอา
ไม่เราให้ใจทุกคนอยู่แล้ว
อืม
อืม
เราให้ใจทุกคน
แต่ชอบไปบางคน
คอนเทนต์นี่เอาใจเด็กๆหรือเอาใจคุณฟ้า
เอาใจ
<laughs> โดเน็ตมานะเมื่อกี้ผมอ่านเมื่อกี้โดเน็ต
ไม่ไม่ไม่เอาใจมามาเราเราทำที่เรามีความสุขเพราะว่าการเราทำคอนเทนต์เราต้องมีความสุขก่อนเราถึงไอ้นี่
เออ อ่ะถูก
ใช่
เออ
ใช่
แต่คือขาดฟ้าไม่ได้
เขาบอกผมถ้าพี่ไม่ได้ชอบน้องฟ้าผมขอดูแลนะครับมีบ้านร้อยยี่สิบล้านรถสปอร์ตเจ็ดคัน มึงตื่นก่อนมึงมีในฝัน มึงรั่ว มึงมีก่อน โดเนทมาก่อน
เออ เออ
อืม
ช่วงเอาเป็ดมาเผาเออไม่ไม่หมดไม่ไม่หมดแล้วครับ
ก็เขาก็เขาอยากก็เขาอยากดูแลเขาอยากเขาอยากเขาอยากดูแลฟ้าแทนเราถ้าสมมติว่าฟ้าอยากมีคนดูแลแล้วทำไมมึงไม่ให้เขาไป
มันดูมึงดูไม่ไหวหรอก มันดูไม่ไหวหรอก ไม่เราก็ต้องคัดคนไง
เอาอยากรู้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 
เมื่อเหมือนเราเวลาเรามีลูกหรือเรามีคนที่เรารักมากๆเราก็แบบต้องคัดก่อนใครอยากเข้ามา
อืม
พี่ก็ต้องคัดถูกไหม
อ๋อ
อืม
อ่าเหมือนกัน
อ่า
อืม
อ่า
พี่บอลมีลูกสาวพูดได้ไหมพี่
ลูกชายสองคน
สมมติพี่บอลถ้ามีลูกสาวถ้ามีหนุ่มเข้ามาแบบ feel ลุงเอคัดก่อนไหม
คัดดิ
อ่ะเห็นไหม
คัดทิ้งเลยเฮียถ้าเอเออ่ะเอาคัดทิ้งเลย
เห็นไหมเห็นไหมเราก็ต้องคัดก่อน
มันจะเรียกลุงเอเลยเรียกเฮียเอ
ได้ได้ได้
เพราะมันรับหลังกูหลายทีแล้ววันนั้นแม่งถามซื้อเขาร้านไหนเดียวร้านไหนก็มึงก็ซื้อซื้อเหอะ
แต่ผมไม่เคยผมไม่เคยรับหลัง
อ่าใช่เออ
ผมผมผมขึ้นตลอดว่า I have ซี พี ยูเต็มเต็มบังหน้าผมเลย
อืม คือสรุปแล้วเนี่ยคือ อาถามตรงๆเลยอะ คุณคุณฟ้ามีมีมีแฟนได้ไหม
คุณฟ้ามีแฟนได้
เออ
นะ
คุณฟ้า
เสียงสูงนะ
<laughs> ได้ได้อะ
คุณฟ้ามีคุณฟ้ามีแฟนได้มีแฟนได้เออเสียงสูงทำไมอ่ะเสียงสูงทำไมอ่ะเสียงสูงทำไมอ่ะ
มีแฟนได้ไม่เหินนะไม่เหินไม่สูงนะ
ไม่ใช่ทุกคนมันก็มีแฟนได้หมด
เออ เออ
ไม่ได้
เออ
เออ
บังคับอะไรอย่างนี้
อืม
อ่ะแต่แต่มีคนของดูแลพี่ออกอาการตลอดเลยนะ
เออ
ไม่ใช่คือเราก็ต้องคัดไง
เออ
อ๋อต้องผ่านพี่เป็ด
คุณเป็นใครคุณจะมาดูแลมันไม่ได้เราต้องผ่านก่อน
ต้องต้องผ่านคนต้องผ่านฟิลเตอร์ก่อนห่วง
อ๋อ
เออ
เขาอะแหละอะ
ไม่
เอาเราเหมือน เอชอาร์
มันก็ห่วงทุกคนแหละ
ห่วงห่วงห่วงทีมงานทุกคนกลัวเขาไปเจออนาคตที่ไม่ดีสุดท้ายก็เลยดูแลเขาเองซะเลย
ห่วงห่วงทุกคนถูกต้องผม ใช่ครับผมผม ไม่ เออก็ประมาณนั้น
อยู่ข้างเสมอ
ไม่อยู่ข้างทุกคนไงอยู่ข้างทุกคนใครเหนื่อยใครเครียดก็กูอยู่ข้างมึงนะ จุกกูอยู่ข้างมึงว่ะ
อ๋อ
เออโอเค
พี่เปามีปัญหาอะไรไม่ต้องเครียดนะพี่ผมอยู่ข้างพี่อะไรเงี้ยเออ
เออเออพอเข้าใจ
นั่นนั่นเฮียอะไรน้องกูพูดกับทุกคน
อ๋อ ก็แค่นี้บอกเขาแค่นี้ บอกคือบอกหน้ากล้องแค่นี้
ก็รักรักเออ
บอกหน้ากล้องแค่นี้แล้วกัน
<laughs> หลังกล้องเดี๋ยวก็ว่าอีกเป็นอีกประโยค
ฮะ
เป่าคมเป่าอะไรโค้ดเป่ากรรมเทพน้องมึงอย่ารั่ว มึงรั่วว่ามึงกรรมโมเบียว
<laughs> เออ ก็คือ <coughs> บอกแค่นี้
ครับ
ถ้าเขาดูอยู่
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
อืมก็คือ พูดง่ายคือก็คือรอวันที่ ฝันจะเป็นจริงนะครับดังนั้นเนี่ยก็คือเข้าสู่วันนี้ช่วงพบกับวันนี้ก็คือรายการใหม่ของคุณจุก
ครับผม
วันนี้ที่รอคอยนะครับคุณเป็ดเนี่ย